มีคำพูดหนึ่งที่เราก็ยึดถืออยู่ก็คือว่า don't fix culture fix results นะครับ เราไม่ได้แตะ culture ไม่ได้ฝืนบังคับให้ทุกคนอยู่ดีๆเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้ culture เดียวกันสักเท่าไหร่ ก็คือมุ่งเน้นในการสร้างผลงานมากกว่า
ค่ะ
มุ่งเน้นในการเติบโตธุรกิจมากกว่า แล้ว culture มันจะ fix itself นะครับ เป้าหมายที่เราตั้งเนี่ย สุดท้ายถ้าเราก้าวข้ามหรือก้าวเข้าใกล้มันปุ๊บ เราจะตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับตัวเองทันทีส่วนเป้าหมายปัจจุบันผมคิดว่าเป็นผู้เล่นที่หนึ่งในผู้นำของตลาด Food Delivery และสามารถที่จะเป็น Tech Company ที่ IPO ในประเทศไทยให้ได้ภายใน
อืม
ระยะเวลาใกล้นี้ อันนั้นคือเป้าหมายปัจจุบันนะครับ แต่ถึงจุดนั้นเป้าหมายจะเป็นอย่างไรต่อ
ค่ะ
ผมคิดว่านั่นคือ chapter ต่อไปที่เราคงต้องตั้งกันต่อไป ตลาดมันยังขยายตัวอย่างรวดเร็วอยู่นะครับ ณ จุดจุดหนึ่งมันก็ต้องขยายตัวช้าลง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Food Delivery เป็น proven business model นะ สามารถที่จะ sustain 2-3 บริษัทเป็นอย่างน้อยที่สุดในการที่จะ operate ได้ในอนาคตก็หลังจาก merge กันเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ เวลาผ่านไปแค่ประมาณครึ่งปี แต่ว่าผมคิดว่าเราก็ achieve หลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ launch fleet ในกรุงเทพ การขยายไปมากกว่า ตอนนี้น่าจะประมาณ 40 45 จังหวัดแล้วทั่วประเทศ การรวมทีมงานเข้าด้วยกัน เราก็โตขึ้นปีที่แล้วน่าจะโตขึ้นประมาณ 5 เท่ากว่าๆ เป็น roller coaster ride หลังจากที่ merge ก็ก้าวกระโดดตลอดเลย
ค่ะ
ทุกๆเดือนก็จะมีอีเวนต์ใหม่ๆ มีของใหม่ๆให้ทำตลอดนะครับ เรื่องของเงินทุนก็จริงๆเรา raise fund มาเราก็คงใช้เงินลงทุนในหลักๆ เรื่องของการตลาด เรื่องของการขยายตลาดนะครับ เราก็ขยายเมืองด้วย ไม่ใช่แค่ขยายแค่ในกรุงเทพปริมณฑล ก็ตอนนี้ก็มี 40 กว่าเมืองนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องการ
ค่ะ
acquire talent แหละ การหาทีมงานที่บริษัทก็กำลังโตอยู่ แล้วก็ต้องการทีมงานเก่งๆเข้ามาเพิ่มค่อนข้างเยอะ ถือว่าเติบโตได้ดีมากกว่าที่คาดหวังนะครับ มันก็มีคำพูดหนึ่งที่เราก็ยึดถืออยู่ก็คือว่า don't fix culture fix results นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเราไม่ได้แตะ
อืม
culture ไม่ได้ฝืนบังคับให้ทุกคนอยู่ดีๆเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้ culture เดียวกันสักเท่าไหร่ มุ่งเน้นในการสร้างผลงานมากกว่า มุ่งเน้นในการเติบโตธุรกิจมากกว่า แล้ว culture มันจะ fix itself นะครับ 6 เดือนแรกก็ไม่ได้ ก็เรียกได้ว่าก็ใช้ culture เดิมนั่นแหละ จากบริษัทเดิมมาไม่ได้ไปฝืนอะไรมากมาย เสร็จแล้วก็เริ่มทำงานด้วยกันมา ประมาณสัก 6 7 8 เดือน เราก็เริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย หลังจากทำงานด้วยกันแล้ว มีทั้งธุรกิจ O2O Food Delivery มีทั้งธุรกิจที่เป็น Media มีทั้ง Review ซึ่งคำตอบของเราก็เริ่มออกมาละว่าสุดท้ายสิ่งที่เรายึดถือสิ่งที่เราให้คุณค่า ก็คือข้อที่ 1 ความเร็ว การสร้าง Innovation ใหม่ๆ ปรับปรุง Product ที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายึดถืออย่างแรกคือ faster innovation คือการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆด้วยความรวดเร็ว ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญต่อ ยุคนี้มากขึ้นกว่าเดิมซะอีก เพราะว่าทุกๆ 3-4 เดือนก็โควิดก็มาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นความเร็ว โดยเฉพาะความเร็วในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ อย่างที่ 2 ที่เราเริ่มเห็นกันว่าแบบทั้ง 2 บริษัทมีเหมือนกันหลังจาก merge กันแล้วมันก็ยังคงอยู่คือเรื่องของ go deeper การไปให้ถึง extra mile การทำให้มันลึกกว่าทำให้มัน สุดกว่าคู่แข่ง เราก็ต้องการไปในจังหวัดให้มันเยอะที่สุดเลยแหละ เราไม่อยากไปแค่จังหวัดระดับจังหวัดเราอยากจะไประดับอำเภอเลยด้วยซ้ำเราอยากที่จะเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ทำงานเก่ง แต่เราก็ต้องทำงานหนักด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เรายึดถืออย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำงานหนัก การไม่ยอมแพ้ แล้วก็การไปให้ลึกกว่า อย่างที่ 3 คือเรื่องของ respect จากทำงานร่วมกันมาสักประมาณ 7-8 เดือน Food Delivery ก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้คือเป้าหมายของเราก็คือการเป็น e-commerce platform สำหรับ service ซึ่งการเป็น e-commerce platform สำหรับ service มัน involve คนหลายกลุ่มนะครับ stakeholder ไม่ว่าจะเป็น user ไม่ว่าจะเป็นคนขับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร การที่เราจะ balance ระหว่าง 3 stakeholder เนี้ยก็ค่อนข้างสำคัญเลยที่เราจะต้องมี respect คือความเคารพใน stakeholder นะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เรายึดถืออย่างที่ 3 คือ respect everyone คือเราพยายามทำงาน พยายามตัดสินใจ พยายามที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆ ด้วยความเคารพ ด้วยความเข้าใจต่อ stakeholder ที่อยู่บนแพลตฟอร์มของเรา เพราะว่าพอแพลตฟอร์มของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย เรื่องเหล่านี้ก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าให้สรุปโดยสั้นคือช่วงแรกเราก็ไม่ได้เปลี่ยน culture อะไร เราก็เน้นที่การพัฒนา product การพัฒนาธุรกิจมากกว่า พอสักพักหนึ่งเกือบๆปีผ่านไปก็เริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่เรายึดถือจริงๆคืออะไรนะครับ มันก็จะต้องย้อนกลับมาคำที่เราพูดว่าเราต้องการจะเป็น e-commerce platform for service เราไม่ได้ต้องการแค่เป็น e-commerce platform for service ธรรมดา เราอยากจะเป็น e-commerce platform for service ที่ innovative มากที่สุดที่ empower local business ในเมืองไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้าง end-to-end ecosystem ด้วยนะครับคำว่า e-commerce platform for service นั่นหมายถึงว่า food delivery เป็นหนึ่งในบริการที่เราสามารถให้ได้ แต่จริงๆเราอาจจะ
ค่ะ
deliver อย่างอื่นก็ได้ไปที่บ้านของคุณในขณะเดียวกันคือคนก็สามารถที่จะ
อ๋อ
search ใน Wongnai แล้วก็ซื้อ deals ไปที่ร้านด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคือ e-commerce platform for service คือการสร้าง
อื ม
transaction ระหว่างคนกับร้าน แล้วก็อาจจะมี rider เป็นส่วนร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือ เราอาจจะไม่ได้ขาย product แต่เรานำ service มาให้คุณนะครับ ก็อันนั้นคือจุดมุ่งหมายที่เราต้องการจะสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกๆกลุ่มที่อยู่บนแพลตฟอร์มของเราแหละ เราต้องการที่จะช่วยให้ร้านอาหาร แล้วก็ธุรกิจอื่นๆมีรายได้มากขึ้น เราต้องการสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภค แล้วก็แน่นอนว่าสำหรับ service ที่เป็น Delivery Rider ก็มีส่วนสำคัญที่เราอยากที่จะสร้างให้เขามีรายได้ที่มั่นคงต่อๆไป จริงๆเป็นสิ่งที่เรา ภาคภูมิใจนะที่เรามีทีมพัฒนาอยู่ในเมืองไทยน่าจะใหญ่เป็นระดับต้นๆของบริษัทเทคในเมืองไทยเรามีเนี่ยทีม Product เนี่ยประมาณสัก 150-200 คนตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าโค้ดทุกบรรทัดเขียนในเมืองไทยผลิตเทคโนโลยีในประเทศให้กับคนในประเทศใช้นะครับเป็นสิ่งที่เราภูมิใจแล้วก็อยากที่จะสร้างเสริมให้มันมากกว่านี้อีกต้องการที่จะมี talent มากกว่านี้ต้องการที่จะสร้าง product ให้มันดีกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นคือจุดมุ่งหมายของเราแล้วก็นั่นคือที่มาของการที่เราบอกว่าเราอยากที่จะ innovate faster นะครับด้วยความที่เราเป็นผลิตเทคโนโลยีในเมืองไทยนี่แหละทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ลักษณะนิสัยหรือว่าสังคมของไทยได้ดีที่สุดก็อย่างเช่นเรามี gamification ในแอปพลิเคชัน Line Man ก็เป็นเกมแบบขี่มอไซค์ให้หลบสิ่งกีดขวางแล้วถ้าเกิดว่าคนที่สามารถที่จะเก็บถุงของขวัญได้ก็จะได้ voucher ที่เอาไปใช้ใน Line Man ได้จริงๆเป็นต้นนะครับก็
ค่ะ
service เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ gamification เหล่านี้เรามีเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่ทำให้ถูกจริตคนไทยมากที่สุดเพราะเรา localization ได้ด้วยความที่เราผลิตเทคโนโลยีทั้งหมดในประเทศอันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราอยากจะพัฒนามากยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ อ๋อจริงๆตรงนี้เราพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับมันมีส่วนที่เป็น legacy อยู่จริงๆแล้วในเมืองใหม่ๆที่เราเปิดเนี่ยมันเป็น e-payment รับ e-payment 100% ไปเรียบร้อยละนะครับแต่ว่าในกรุงเทพมหานครก็กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านอยู่เพราะว่าก็จะมีร้านรับ
อืม
cash only ค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนผ่านว่าให้ทุกร้านรับ e-payment อยู่ซึ่งตรงนี้น่าจะใกล้ใกล้เรียบร้อยละนะครับภายใน 1-2 เดือนข้างหน้าก็น่าจะสามารถรับ e-payment ได้ครบทุกร้านนะครับก็เป็นส่วนที่เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่ Line Man Wongnai เป็นก็คือเราพยายามที่จะ provide choice ให้กับร้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับสังเกตว่าเราจะมีร้านเยอะมากเลยร้านที่ทั่วไปแล้วก็มีค่าส่งที่ราคาถูกแล้วก็สามารถสั่งผ่าน e-payment ได้นู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีร้านที่เป็นคล้ายๆกับพวกร้านในตำนานร้านสตรีทฟู้ดที่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ adopt เทคโนโลยีเรื่องของ food delivery พวกนี้แต่เราก็สามารถทำให้มีบริการสั่งซื้อให้ไรเดอร์ไปช่วยซื้อที่ร้านได้ซึ่งร้านเหล่านี้ซึ่งมีจำนวนไม่ได้เยอะมากนะครับก็จะเป็นส่วนที่สัดส่วนที่อาจจะยังไม่มี e-payment ในอนาคตแต่เนื่องจากเราต้องการ
อืม
สร้างเสริมให้มันมี choice เยอะๆในระบบแล้วก็ให้ทุกร้านเนี่ยสามารถที่จะใช้บริการของเราได้ก็เลยอาจจะมีร้านบางส่วนที่ยังเป็น cash อยู่นะครับ เราเป็น Startup มา 11 ปีแล้วนะครับผมเริ่มตั้งแต่ปี 2010 ก็เรียกว่าเป็นรุ่นพ่อเลยอะรุ่นบุกเบิกเลย
ค่ะ บุกเบิก <chuckles> ค่ะ
คือเราอายุหลายหลายสมัยแล้วผมรู้อยู่อย่างหนึ่งเลยว่า เป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยสุดท้ายถ้าเราก้าวข้ามหรือก้าวเข้าใกล้มันปุ๊บเราจะตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับตัวเองทันทีนะครับคือสมัยตอนที่เป็นเพิ่งเริ่มต้น Wongnai ตอนนั้นผมก็เป้าหมายก็คือแบบโอเค พูดง่ายๆคือ raise fund ให้ได้ก่อน ต้องได้รับเงินลงทุนก่อน เพราะว่ามันเหมือนกับเป็น milestone สำคัญของการเป็น tech startup นะสมัยนู้นนะครับอันนั้นคือ goal แรกๆของเรา หลังจากนั้นเรา achieve สิ่งนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบตั้ง goal ใหม่ บอกว่าเอ้ยถ้างั้นเราต้องการที่จะ ขยายไปทั่วประเทศ มีบริษัทที่น่าทำงานด้วย เราต้องการสร้างองค์กรที่มี employer branding ที่แข็งแกร่ง มี culture ที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไปเราก็บอกว่าเราต้องการสร้าง
ค่ะ
impact ให้มากกว่านี้อีก เราต้องการที่จะ raise series B series C เราต้องการทำ category อื่นไม่ใช่อาหาร เราต้องการที่จะ merge กับ Line Man เพื่อที่จะเข้าไปสู้ในศึก Food Delivery เพราะว่า Food Delivery ก็เป็นธุรกิจที่โตเยอะมากๆ แล้วก็เราก็เห็นว่ามีแต่ผู้เล่นต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่เคยเกิดขึ้นในปีก่อนหน้านี้ตลอดมา แล้วก็ทุกครั้งที่ถึงเป้าหมาย เราก็มีนิสัยที่แบบว่าอยากจะตั้งเป้าหมายใหม่ให้ไปให้ถึงให้มันใหญ่กว่าเดิมส่วนเป้าหมายปัจจุบันผมคิดว่าเป็นผู้เล่นที่หนึ่งในผู้นำของตลาด
ค่ะ
Food Delivery และสามารถที่จะเป็น Tech Company ที่ IPO ในประเทศไทยให้ได้ภายใน
อืม
ใกล้นี้ อันนั้นคือเป้าหมายปัจจุบันนะครับ แต่ถึงจุดนั้นเป้าหมายจะเป็นอย่างไรต่อ
ค่ะ
ผมคิดว่านั่นคือ chapter ต่อไปที่เราคงต้องตั้งกันต่อไป แต่ผมคิดว่าณปัจจุบันนะเราก็อยู่ใน status ที่คิดว่าอันนั้นเป็นเป้าหมายที่สามารถไปถึงได้ใน 2-3 ปีข้างหน้านะครับ ผมคิดว่าเราโตขึ้นมาพร้อมกับองค์กรนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราโตจาก
ค่ะ
10 เป็น 700 ภายในวันเดียว เราก็โตจาก
ค่ะ
10 เป็น 50 จาก 50 เป็น 100 จาก 100 เป็น 300 จาก 300 เป็น 700 ระหว่างทางที่เราโตขึ้นมา เราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เราก็มีทีมงาน
อืม
co-founder มีผู้บริหารที่ทำงานกับเรามาหลาย ๆ ปีตั้งแต่เริ่มต้นคอยช่วยคอย nurture บริษัทขึ้นมาพร้อม ๆ กัน ตัวเราเองในฐานะผู้นำองค์กรเราก็ต้องไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองต้องเก่งขึ้นด้วย เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อที่จะได้สามารถนำองค์กรที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้ไปพร้อม ๆ กัน ถ้าให้ผมเมื่อ 10 ปีที่แล้วอยู่ดีๆมาดูคน 700 คนมันคงไม่ไหว ระหว่าง
อืม
ปีที่ผ่านมาเราก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนามากขึ้นไปพร้อมๆกันกับองค์กรด้วย มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นก้าวที่เหนือบ่ากว่าแรงขนาดนั้นนะครับ เราก็ปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามขนาดของบริษัท และเป็นตามสิ่งที่บริษัทต้องการณขนาดนั้น ถ้าให้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะคือตอนที่เป็น Startup ขนาดเล็ก ตอนนั้นมันไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมาก เพราะว่า culture หรือว่าวิธีการบริหารมันมาจากเราเนี่ยแหละ เพราะว่าเรารู้จักทุกคนในบริษัทอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะคุยกับทุกคนได้โดยตรง เพราะฉะนั้นคือณตอนนั้นคงยังไม่ต้องมีเทคนิค ไม่ต้องมี role and responsibility อะไรมากนะครับ
ค่ะ
ระยะกลางคือช่วงโตขึ้นมาจาก 50 กลายเป็นสัก 300 คนนะตอนนั้นเราอาจจะเริ่มไม่รู้จักทุกคนละ ต้องมีผู้ช่วย เริ่มต้องมี manager director ต่างๆ เข้ามาช่วย เราต้องเริ่ม define role and responsibility เราต้องเริ่ม define culture ให้มันชัดเจนมากขึ้น คนที่เข้ามาใหม่จะได้รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร พอมาลักษณะที่พอเกิน 500 คน แล้วมา 700 คนนะตอนนั้นคือ role ในการกำหนด role and responsibility org chart มันก็เริ่มน้อยลง มันก็จะมีทีม people เข้ามาช่วยมีคนอื่นเข้ามาช่วยกัน shape รูปร่างของบริษัท
อืม
role ของเราก็กลายเป็นลักษณะของการตั้งเป้าหมายให้กับองค์กรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพนักงานคนอื่นๆเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราเดินไปไหนทุกคนจ้องมองอยู่ว่าเอ๊ะพี่ยอดจะทำอะไรนะในสถานการณ์นี้พี่ยอดตัดสินใจอย่างไรนะมันกลายเป็นว่าทุกๆ
อืม
presence ของเรามันเป็นสิ่งที่มีผลต่อองค์กรทั้งหมดนะครับก็มันก็จะมีความไปตรงจุดนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่า ตลาดมันยังขยายตัวอย่างรวดเร็วอยู่นะครับปีที่แล้วเราโตประมาณ5เท่ากว่าๆตลาดก็โตขึ้นเหมือนกันก็มากกว่า2เท่าแน่นอนสำหรับตลาดนะครับที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่คาดเดาได้แล้วก็ปกติที่ผู้เล่นต่างๆต่างก็ลงทุนในการที่จะขยายตลาดไปพร้อมๆกันและขยาย market share ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นคือใน stage นี้ที่ตลาดยังขยายตัวอย่างรวดเร็วก็แน่นอนว่ามันก็จะมีการลงทุนค่อนข้างเยอะแต่ในขณะเดียวกันคือตลาดมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆณจุดหนึ่งมันก็ต้องขยายตัวช้าลงนะครับแทนที่จะโตปีละ2เท่า3เท่ามาจะโตปีนึง 50% 30% และณตอนนั้นมันก็คงจะถึงเวลาที่ผู้เล่นต่างๆก็จะเริ่มลงทุนน้อยลงละแทนที่จะ spend เพื่อจะ gain market share ก็จะกลายเป็นว่าการรักษา market share ดูในเรื่องของ optimize cost การ optimize เรื่องของ finance ต่างๆเพื่อทำให้แต่ละบริษัทสามารถมีกำไรได้ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินตัวสักเท่าไหร่ในการที่จะมี
ค่ะ
sustainable business model สำหรับ food delivery นะครับ
อืม
ในขณะที่ทุกๆบริษัทขยายตัวอยู่แน่นอนว่าพอ scale มันใหญ่ขึ้นเนี่ย economy of scale มันก็มีมากขึ้นจากเดิมที่ความหนาแน่นของ order ใน area แต่ละ area อาจจะไม่มากนักทำให้เรียกว่า cost มันแพงแต่ถ้าเกิดว่าความหนาแน่นในแต่ละ area มันเพิ่มขึ้น cost มันก็จะถูกขึ้นเป็นเรื่องของธรรมดาเพราะฉะนั้นผมคิดว่า food delivery เป็น proven business model นะในทุกประเทศที่เราดูมาว่าสามารถที่จะ sustain 2-3 บริษัทเป็นอย่างน้อยที่สุดในการที่จะ operate ได้ในอนาคตนะครับ เรื่อง Cloud Kitchen ก็ดีครับ คือเราก็มีpartnership กับ PTTOR นะครับ ซึ่งก็จะเปิด Cloud Kitchen ตามสถานที่ของ
ค่ะ อ๋อ
ต่างๆนะครับ ก็เริ่มเปิดไปแล้ว ตอนนี้ก็มีที่เกษตรนวมินทร์นะครับ แล้วเราก็ยังมี Cloud Kitchen อีกหลายแห่งในกรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วก็แผนที่จะขยายในเรื่องของ Cloud Kitchen อีกนะครับ อาจจะไปที่ต่างจังหวัด หรืออาจจะเปิดในพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเพิ่มเติมนะครับ ผมคิดว่า Cloud Kitchen ก็เป็นส่วนเสริมส่วนหนึ่งที่ดีของ Food Delivery เพราะว่ามันสามารถที่จะนำร้านอาหารที่อาจจะไม่มีใน area นั้นเข้าไปตั้งใน area นั้นได้ เราอาจจะเอาร้านที่อยู่ที่เยาวราชไปตั้งที่แถวๆบ้านคุณ ผู้บริโภคก็สามารถที่จะได้รับความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วมากขึ้นได้นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการลงทุนที่น้อยกว่าสำหรับร้านอาหารในการที่จะเปิดร้านใหม่
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะมี facility ให้เรียบร้อยเลย ร้านอาหารก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาขายของได้เลย มันก็จะเป็น win-win situation ระหว่างทั้ง ร้านอาหารแล้วก็ผู้บริโภคนะครับ คือมีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีความอยากที่จะช่วยเหลือร้านอาหารอย่างเต็มที่ในจุดนี้ นั่นก็คือทำไมเราถึงมีโมเดลทั้ง GP มีทั้ง non GP ร้านที่ไม่อยากจ่าย
อืม
GP ก็มาเข้าร่วมได้ฟรี ร้านที่อยากขายดีมากขึ้นก็อาจจะเข้าร่วม
ค่ะ
GP เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนทั้ง 2 รูปแบบ ในช่วงที่รายได้ร้านอาหารที่เป็น dine in น้อยลง ร้านอาหารก็จะต้องพึ่ง food delivery มากขึ้น ตรงนี้เราเข้าใจเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะทำงานร่วมกับร้านอาหารทุกคนครับ